ครับผมก็อัปเดตข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์บ้านเรากันไปที่เรียบร้อยแล้วครับและตอนนี้ผมอยู่กับรถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งรุ่น Fortuner Legender 2.4 ลิตรขับ 2 คันนี้ครับ ท่านผู้ชมเราก็มาดูรายละเอียดของตัวรถข้างหน้ากันมาชมกันเลยครับ นี่นะครับผมเป็นในส่วนของตัวหน้ารถของรถรุ่นนี้นะครับดู ในส่วนของกระจังหน้ารถตรงนี้กับตรงนี้ตัดกันนะครับตรงนี้มันจะเด่นในเรื่องของโลโก้ ตรงนี้คือออกแบบมาคือ ใหญ่โตมากแล้วก็ในส่วนของกันชนหน้าตรงนี้นะครับออกแบบมาเป็นสีดำแววซึ่งเป็นสีที่ตัดกับตัวรถทำให้รู้สึกว่าดูสปอร์ตยิ่งขึ้นก็มาดูในส่วนของไฟรถตรงนี้นะครับไฟหน้ารถตรงนี้ผมมองว่าเป็นไฟที่หรูหราเลยทีเดียวข้างในของตัวรถเป็น LED นะครับแล้วก็มีเส้นวิ่งตรงในไฟรถตรงนี้มี4เส้นตรงนี้ นี่หรูหราหรูหราทีเดียวท่านผู้ชม ในส่วนตัวเส้นลายรถตรงนี้นะครับผมนี่ท่านผู้ชมดูดีๆสังเกตดีๆมันจะเป็นเหมือนคิ้วมันจะเป็นเหมือนคิ้วนี่ให้ความคมนี่บวกกับไฟรถตรงนี้ถือว่าออกแบบมาถือว่า ค่อนข้างหรูสปอร์ตเลยทีเดียว ต่อมานะครับผมมาดูในส่วนของตัวล้อรถนะครับนี่ท่านผู้ชม โอ้โหตัวล้อรถออกแบบมาขนาด20 นิ้วนะครับโดยสีของล้อรถเป็นสี two-tone นะครับตรงนี้เป็นสี two-tone นี่สองสีตัดกันให้ความสวยงาม ออกแบบมาแล้วก็บวกกับยางคือให้ความพอดีถือว่า โอ้ค่อนข้างโอเคเลยในส่วนของยางรถตรงนี้มาดูในส่วนของกระจกรถตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ ส่วนกระจกรถนี้ออกแบบมาเป็นสีดำเลยให้ตัดกับตัวสีรถคือเด่นเด่นไปเลยแตกต่างไปเลยกับตัวรถ ประตูในส่วนของประตูรถตรงนี้เป็นโครเมียมเลยครับให้ความหรูหราเลยแล้วก็มีตัวกดสามารถกดเปิดรถปิดรถได้ตรงนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับบันไดรถ ตรงนี้ก็โอ้ให้ความถือว่าออกแบบมาคงทนเลยถือว่าคงทนเลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้คือไม่ต้องห่วงเลยคือ โอเคเลยตรงนี้ท่านผู้ชมครับมาดูส่วนของหลังคารถตรงนี้คือตรงนี้ผมชอบมากในส่วนของสีของหลังคารถตรงนี้เป็นสีดำเป็นสีดำแววซึ่ง ตัดกับตัวรถอย่างเห็นได้ชัดเลยถ้าผู้ชมได้ดูจากไกลๆน่าจะเห็นได้เลยว่าโอ้โหความแตกต่างความตัดสีกับตัวรถคือสวยมากสวยมากนี่ขอบกระจกตรงนี้มีขอบ แววดำนะครับแววดำแล้วก็ตรงนี้เป็นโครเมียม ในส่วนของตรงนี้เขาเรียกว่าที่เก็บของ ที่พกพาสิ่งของก็สามารถใช้งานได้ แบบหายห่วงนะครับผมในส่วนของตัวล็อกเก็บของอะไรต่างๆบนนี้ ท่านผู้ชมมาดูในส่วนของท้ายรถตรงนี้กันบ้างมา นี่นะครับผมโอ้โห ไฟท้ายรถตรงนี้ท่านผู้ชมดู โอ้โห คือผมชอบการออกแบบที่คม คมมากคมแบบ คือดูหรูเหมาะสมกับราคารถ แล้วก็ในตัวไฟข้างหลังรถตรงนี้จะเป็นไฟวิ่งนะ เป็นไฟวิ่งที่ผมมองว่า โอ้โห ตอบโจทย์เลย ถือว่า ให้ความหรูหรามาก แล้วก็ เหมือนเช่นเคยครับ ข้างหน้าก็เป็นไฟวิ่ง ข้างหลังก็เป็นไฟวิ่ง แล้วก็ข้างหลังก็ต้องมีขอบลายเส้นที่เหมือนคิ้วที่ผมบอกท่านผู้ชมไปก่อนหน้านี้ตรงหน้ารถนะครับท่านผู้ชมดู ขอบสีดำตรงนี้นะครับ พาดผ่านตรงนี้มาถึงไฟหลังนี้คือเชื่อมหมดเลย แล้วตรงนี้เป็นคำว่า Fortuner ข้างล่างนี้ก็จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่จะมีอยู่ตรงนี้สำหรับรถรุ่นโตโยต้าตรงนี้มันจะมีเด่นตรงนี้เลยอ่ะ แล้วก็มาดูส่วนของตัวในรถนะท่านผู้ชมอ่ะสามารถคลิกดาวได้ตรงนี้ แต่ผมลองแล้ว ก็มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ระบบเซ็นเซอร์ของเขาตรงนี้เราก็ไม่ใช่ปัญหาก็อ่ะ เปิดแมนนวลใช้มือซะ นี่ท่านผู้ชม นี้นะครับ นี่พื้นที่ส่วนของช่องตรงนี้นะครับ สามารถเก็บของได้ถือว่ากว้างกว้างกว้างพอสมควรนะครับ และที่สำคัญนี่ท่านผู้ชมสามารถทำนี้ได้ด้วย เปิดเบาะ นี่ นี่ท่านผู้ชมนี่สามารถ นี่เพิ่มเบาะที่นั่งตรงนี้ นะครับท่านผู้ชมนี่เรามาดูในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารหลังสุดกัน แต่ผมบอกท่านผู้ชมหมดเลยว่ารถรุ่นนี้ออกแบบมานะท่านผู้ชมนี่ ไม่ต้องใช้แรงเยอะเลย คือการเปิดการเข้าไปนั่งอยู่ในเบาะหลังตรงนี้คือใช้ตรงนี้ เปิดคือ นี่ ง่ายๆเลยท่านผู้ชม ที่นั่งผู้โดยสารกลางตรงนี้คือ ผมบอกท่านผู้ชมเลยว่า สบายสบายมาก ออกแบบมาได้แบบ ผมรู้สึกเลยว่าถ้าสมมุติผู้โดยสารนั่งไกลๆคือ ไม่ต้องมีปัญหาคือนั่งได้ยาวๆเลย ไฟปรับนี่ปรับแอร์ปรับไฟตรงนี้ได้เลยในส่วนของผู้โดยสารตรงกลางนี้ ครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในส่วนของ ที่นั่งคนขับตรงนี้แล้วนะครับ โอ้โหก่อนอื่นเลยผมจะมาบอกท่านผู้ชมหมดเลยว่า การออกแบบในภายในรถของ รถคันนี้นะท่านผู้ชมดูเลย ไล่ตั้งแต่เบาะเลยท่านผู้ชมไล่ตั้งแต่เบาะเลย นี่ ออกแบบมาโอ้โห หรูหรามากครับท่านผู้ชมสีดำด้านกับสีแดงตัดกันนะครับโอ้โหลันได้แดง นี่หลังพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ผมหน้าปัดหลังพวงมาลัยตรงนี้ มีระบบการทำงาน 2 ระบบนะครับ เป็นอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ซ้ายขวาเป็นอนาล็อกนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นระบบดิจิตอลนะครับ ผมในส่วนพวงมาลัยตรงนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชมโห ให้ความสะดวกในการทำงานของตัวรถ ในการควบคุมไม่ว่าจะเป็นระบบความบันเทิง ระบบการทำงานการขับขี่ของตัวรถ หน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ผมนี่สามารถสัมผัสได้มีระบบกล้องรอบทิศทางนะครับ นี่ ท่านผู้ชมดูนี่มีระบบกล้องรอบนะครับ สามารถ นี่สัมผัส ทัชสกรีนเห็นปะ โอเคนี้นะครับผมเป็นส่วนของตัวในรถเดี๋ยวลองไปลองขับดูนะครับท่านผู้ชมว่าการขับการทำงานของรถจะเป็นยังไงบ้าง ตามกันมาดูครับ ครับผมก็ทัศนวิสัยในการมองนะผมบอกว่ารถตัวนี้คือเห็นเป็นรถคันใหญ่แต่พอได้เข้ามานั่งนะท่านผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าแบบเราสามารถมองได้กว้างมากไม่มีปัญหาเลยนะผมว่าตอบโจทย์มากเลยและในส่วนของที่ผมชอบเลยในการขับรถคันนี้คือพวงมาลัยตรงนี้จะมีการปรับอัตราการเร่ง เราขับเร็วเกินไปพวงมาลัยก็จะปรับความสมดุลให้มันพอดีกับความเร็วรถ นี่ครับในเรื่องของการเข้าโค้งรถตรงนี้คือช่วงล่างเหมือนที่เขาเหมือนที่บอกนะครับท่านผู้ชมคือดีมากเขาออกแบบมาโอเคมากเนี่ย การเข้าโค้งอะไรคือ นี่นะครับ ครับผมท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับรถ Toyota Fortuner Legender คันนี้ผมได้ไปลองขับมาแล้วท่านผู้ชมคือในส่วนตัวผมรถคันนี้สามารถตอบโจทย์เลยในส่วนของรถครอบครัวนะครับเดินทางไกลแล้วก็ลุยๆชอบลุยๆก็ถือว่าโอเคเลยคันนี้นะครับผมก็สำหรับรถคันนี้ก็มีข้อเสียข้อดีแตกต่างกันไปหักลบกันไปก็สำหรับผมภาพรวมแล้วผมก็โอเคนะครับผม ต้องขอขอบคุณนะครับตลาดรถยนต์มอเตอร์สแควร์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำกันในวันนี้ขอขอบคุณโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับที่นำรถมาให้เราได้ทดสอบสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ